อาจารย์เห็นหน้าจอไหมครับ
โอเคครับ เห็นครับ present ได้เลยครับ คุณจะ present เรื่องอะไร เอาตัวนี้ก่อน
แลบที่2ครับ Docker Compose ของ MySQL กับ PHP MyAdmin ครับ
โอเคครับ เชิญ
ผมจะสร้างการไอ้ข้ามการสร้าง volume ไปเลยนะครับอาจารย์ เพราะผมสร้างไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับ
โอเคครับ ใช้ volume เก่าเลย
อันดับแรกต้องสร้างโฟลเดอร์โปรเจกต์ก่อนนะครับ แล้วก็สร้างไฟล์ในโฟลเดอร์โปรเจกต์ว่า docker-compose.yml นะครับ Service ตัวแรกจะเป็น Database นะครับผม Database ให้เป็น Image เป็นของ MySQL นะครับ Volume เป็น Volume ตัวเก่าผมชื่อว่า My Database นะครับผม ให้เป็นพอร์ต 3306 06 นะครับผม พอร์ตนอก พอร์ตใน พอร์ตเดียวกันนะครับ Environment ให้เป็น MySQL root นะครับ แล้วก็ password colon password เป็น 1234 นะครับผม แล้วก็ network เป็น ผมให้ชื่อว่าเป็น SQL Network นะครับผม ต่อไปจะเป็นของ PHP MyAdmin นะครับผม อันนี้จะเป็นโค้ดทั้งหมดของไฟล์ docker compose.yml นะครับผม คำสั่งนี้จะสั่งให้ docker compose up นะครับ แล้วก็ตามด้วยขีด d นะครับผม เดี๋ยวรอมัน create สักครู่นะครับอาจารย์ อาจารย์ครับผมขอใช้อันที่ส่งไป เข้าไปดูได้ไหมครับอาจารย์ ตัวนี้มัน Create Compose นานครับ
ได้ครับไม่มีปัญหา ใช้ตัวนั้นก็ได้
นี่นะครับเมื่อรันเสร็จแล้วใช้ Compose up เสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าตาอย่างเงี้ยครับอันนี้มันอันเก่านะครับมันก็เลยจะมี Database ที่ชื่อ Demo แล้วนะครับแล้วก็มี ในนี้มี Table ที่ชื่อว่า Student นะครับใน Student มี ข้อมูลอยู่2ตัวนะครับอาจารย์
เดี๋ยว หลังจากเรียนจบเนาะเดี๋ยวจะ ลองให้อาทิตย์ ทำใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเคไหมครับ
ครับผม
มันผ่านไม่ผ่านไม่เป็นไรแต่คราวนี้ ลองไปทำอีกทีหนึ่งถ้ามันไม่ผ่านให้อาทิตย์หาคำตอบว่าทำไมมันไม่ผ่านนะ โอเคไหมครับ
ได้ครับผม ครับผม
หาคำตอบให้ได้แล้วก็ ถ้ามันรันผ่านก็ต้องมาบอกด้วย มันรันผ่านเพราะเราแก้ไขอะไรไป โอเคไหมครับเดี๋ยวมาอีกรอบหนึ่งได้เดี๋ยวผมตัดเป็น2ช่วงให้
ได้ครับครับ ครับผม
วันนี้ให้เพื่อนๆถามก่อนแล้วกันก็เดี๋ยวจะได้เข้าเรื่อง เพื่อนๆถามอาทิตย์หน่อยแล้วครับเพราะว่าเราจะได้ให้คะแนน ผ่านมาแล้ว1 ชั่วโมงนะครับไม่อย่างนั้นนะผมติดลบนะครับผมจะให้อาทิตย์คะแนนเต็มแล้วกันแล้วก็ หลายๆคนติดลบแล้วกันเนาะ ถามหน่อยคุณ
สักครู่นะครับ มันก็ขึ้นว่าส่งของเรา ก็ใช้
กำหนดเข้า volume ยังไงครับ
ผมกำหนดเข้า volume ใช่ไหมครับ เราต้องสร้าง volume ก่อนครับ นี้อย่างเช่นผมสร้าง volume แล้วชื่อ my database ใช่ไหมครับ แล้วคำสั่งก็จะตามนี้เลยครับ มันก็จะเหมือน volume ที่ lab ก่อนเลยครับผม
ทำไมถึงต้องเป็นพอร์ต3306คะ
เพราะ default ของ MySQL เป็น 3306 ครับ
เอาถามอาทิตย์หน่อยครับ เดี๋ยวถ้าไม่ถามกันเด้อต่อไป present เสร็จผมถามเด้อ อันนี้มันหน่วงเกินไปนะครับมันใช้เวลาเยอะเกินไปแล้ว
แล้วพอร์ต8080ตัวข้างล่างล่ะคะ
เป็นพอร์ตของ php MyAdmin ครับผม พอร์ตนอกให้รันพอร์ต 8080 ครับผม พอร์ตในเป็นพอร์ต 80 ครับผม
MySQL root password เนี่ย1234นี่เป็น password เบื้องต้นหรือว่าต้องไปตั้งใหม่อีกทีไหมคะ
เป็น password ของ root ครับ เราจะตั้ง password ว่าอะไรก็ได้ครับ ตัวนี้ MySQL root password นี้เราให้ user เป็น root ครับผม แล้วให้ password เป็น 1234 ครับ
เหลืออีก2คนถามหน่อยแล้ว เอาอีก2คนไม่ถามยังไงฮะ เฮ้ยรออะไรกันอยู่นะ
เขากำลังคิดคำถามอยู่ค่ะอาจารย์
โอ้ยไม่ต้องคิดเลยคุณเอ้ยคุณก็ดูอะไรคุณอยากถามอะไรคุณก็ถามนี่ทำไมต้องมานั่งคิด ผมบอกแล้วนะว่าถามอะไรก็ถามผมไม่ได้มีอะไรมากแต่ขอให้ถามในเนื้องาน เพราะฉะนั้นถามไปเถอะ
ครับMySQL ทำไมไม่มีโคลอนก็ได้
เพราะ MySQL ตัวนี้มันเป็นเวอร์ชัน latest ครับผม เลยไม่จำเป็นต้องใส่ colon ก็ได้ครับ
ตรง image มันต้องกำหนดค่าอะไรคะ
อะไรนะครับ ขอคำถามอีกรอบครับผม
ตรง image มันต้องกำหนดยังไงคะ
ตรงไหนนะครับผม
Image ค่ะ
Image ใช่ไหมครับ Image ก็ดูว่าเราจะใช้อะไรเป็นฐานข้อมูลครับ แล้วเราจะใช้อะไร ในการทำกับฐานข้อมูลนั้นๆครับผม
อ๋ออาทิตย์ บอกลาเพื่อนๆ
ครับ
ผมจะเริ่มสอนแล้ว
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
อ้าวอาทิตย์เริ่มเลยครับ
ครับอาจารย์เห็นหน้าจอไหมครับ
เห็นครับเห็นครับเห็นแล้วครับ
ครับผมไปแก้เปลี่ยนชื่อ network ครับอาจารย์ แค่เปลี่ยนชื่อ network เฉยๆครับแล้วก็ มันก็ทดสอบดู
เอ้ยไม่จริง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  เองไม่ใช่แก้ network อย่างเดียวเองมีแก้อีกตรงหนึ่ง ตรงไหนนึกให้ออก มันมีวิดีโอเก่าเก็บไว้เด้อเดี๋ยวมันจะตัดมาเชื่อมต่อกันนึกออกไหม ตรง volume อ่ะนึกออกไหม
volume เหรอครับอาจารย์
ตรง volume อ่ะ
volume ก็อันเดิมเนี่ยครับชื่อ volume ก็เป็น my database เนี่ยครับอาจารย์
มันไปใส่ตรงคอนเทนเนอร์ครับ โอ้ยแก้เองนึกไม่ออกนี่หรือว่าเปิดไฟล์เก่า
ไม่ครับอันนี้ตัวไฟล์ใหม่ที่ทำนะครับเพราะว่า ชื่อไฟล์มันเป็น lab-compose ครับผม
เองไม่ได้ใส่ slash หน้า var ครับ ก่อนหน้านั้นน่ะเองไม่ได้ใส่เองใส่ colon แล้วเองตามด้วย var โอเคไหมครับ
อ๋อครับผมโอเคครับ
แล้วเองก็มา slash ใหม่เป็น lab อีกทีหนึ่งผมก็ยังงงอยู่แล้วมันจะไปรู้จักยังไงวะ คือถ้ามัน
อ๋อโอเคครับ
run ผ่าน มันอาจจะมีปัญหากับตัวของ volume ที่คุณดึงข้อมูลเข้ามา
อ๋อโอเคครับผมโอเคครับครับผม
โอ เค ทางนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วล่ะเพราะว่าเท่าที่เห็นตอนนั้นก็นั่นแหละ หลักๆอยู่แค่2ตัวนั่นแหละ แต่ปัญหาคือถ้าไอ้ network นั้นผ่านแล้วคุณไม่มี
โอเคครับ
slash ตัว var เนี่ย มันจะเห็นข้อมูลกันไหมหรือว่ามันจะเอาข้อมูลไปเก็บไว้ได้ไหมอันนี้ผมไม่รู้นะ ผมเดาอยู่
อ๋อโอเคครับ
ว่าณตอนนั้นน่ะถ้ามัน run ผ่านน่ะ ไม่ใช่ run ผ่านนี่ถ้ามัน compose ผ่านไปเรียบร้อยแล้วมัน up ผ่านแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจ นะครับแต่โอเคคุณใส่ตรงนี้แล้วก็น่าจะได้หมดแล้วล่ะ
โอเคครับครับผม
อ่ะ
ได้ครับผม
โอเคงั้นตามนี้